ก่อนไปรับชมคลิปหนูขอแนะนำร้านพ่อค้าหน้าใหม่ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านโอเลี้ยงช็อปรับซื้อขาย ไอ ดี เกมรับกลาง ไอ ดี ยี่สิบ บาททุกราคารับแลกเงินและเช็ค iPhone หรือ Android ราคาเพียง ห้า บาทเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหนูมาได้ส่วนลดด้วยนะนับหวานเจี๊ยวหมูเยว
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่พี่มาคัสสุดหล่อหรือว่าพี่ Simmer X2 สุดเท่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่ไหมครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นเป็นวันจันทร์ที่หกเอ้ยเจ็ดเนี่ยเออเจ็ด แปด เก้าเออใช่เจ็ดครับทุกคนก็วันนี้นะครับแพ็คเอ่อ epic มาเนาะก็คือเป็นแพ็คอินเตอร์มิลานนะครับมาเนี่ยมีสามคนนี้นะครับมีวีเอลี่ซาเนตินะครับแล้วก็เบอร์เบอร์โกเบอร์โกมี่เหรอไม่รู้จักว่ะทุกคนผมรู้จักแค่เซนติกเอ้เซนติอ่ะกับอ่าวีเอลี่อ่ะส่วนอีกตัวนี่แปลกนะเออก็จริงๆอ่ะคลิปนี้นะครับไม่ได้มาล่า epic แต่อย่างใดนะเรามาล่านี่เว้ยแพ็คมาดริดชมาตินบีก็คือมาในวันจันทร์นี้นะครับจะอยู่กับแพ็คนี้จะอยู่กับเราไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะซึ่งจะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเนาะแต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะความพิเศษของมันคือเราเหมาแพ็คได้เว้ยมันไม่จำกัดว่าสามตัวหรือห้าตัวนะแต่ก่อนที่เราจะไป จัดแพ็คเรอัลมาดริดทองเราเหลือ สองพันสามร้อย ถ้าเราซื้ออ่าอ่าสุ่มแปดร้อยมันจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ทุกคนใช่ซึ่งมันบังเอิญเกินไปไหมกับการที่เราจะมาจัดแพ็คนี้เว้ยอินเตอร์มิลานนะทุกคนโอเคไหมก็เดี๋ยวผมจัดเอ่ออินเตอร์มิลานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่รีวิวให้ดูแล้วก็ปิด อี พี เลยนะคือขออนุญาตปิดไว้นิดนึงพอดีว่ามันน่าจะช่วงสงกรานต์พอดีแล้วก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอีกทีเนาะเดี๋ยวคลิปนี้พี่ลงให้ประมาณช่วงสงกรานต์แหละเพราะว่าเดี๋ยวพี่อัดคลิปดองไว้ลงนั่นแหละเออพูดตรงๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์ก็จะน่าจะไปเที่ยวแหละต่างคนต่างไปเที่ยวเนาะคนดูก็ไปเที่ยวแหละแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปเที่ยวก็มาดูคลิปพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ลงให้นะโอเคไหมก็พี่จะตามโพสต์อินเตอร์มิลานนะครับเอ้ยไม่ดิตามแพ็คอินเตอร์มิลานนะก็จะมีมาติเนสนะครับซัมเมอร์แล้วก็โค้ชเป็นอินซากี้นะแล้วก็บัตโตนี่เบเลล่าดีไว้นะครับเบนจามินปาวานะครับไอเฟติซี่ ดุมเฟิร์สนะครับหรือว่าดัมเฟียสอะไรสักอย่างนะแล้วก็ฮาคานะครับมาคาตูรามแล้วก็คาร์ลอสอากโต้นะครับทุกคนซึ่งผมมองและโค้ชเนี่ยน่าจะคุ้มเพราะว่ามันเป็น long ball counter และได้ boost speed แล้วก็ finishing นะครับก็คือจบสกอร์กับความเร็วนะก็ผมจะตามโค้ชนี้เลยนะพันห้าร้อยทองจัดไปต้นคลิปไม่ต้องพูดเยอะโอเคครับพี่ชายใหญ่จัดแล้วครับพี่ชายใหญ่ว้าว แล้วก็อ่าจะได้ที่อัพปะวะถ้าผมจำไม่ผิดหรือหรือไม่ได้ดูดิไหนมาดูหน่อยดิเออไม่ใช่ดีกว่าเฮ้ยไม่น่าได้ปะเออก็ตามไปเรียบร้อยแล้วพันห้าแล้วเราเหลืออีกแปดร้อยทองมันจะบังเอิญกันไปไหมที่เราจะไปจัดแพ็คมาดริดชมติน <laughs> คือเหมือนแบบผมมา login ได้ห้าร้อยทองพอดีใช่ป่ะทุกคนก็นั่นแหละก็เลยก็เลยได้มาเนี่ยได้ได้ได้ห้าร้อยทองอะไรห้าสิบหรือเปล่า login ได้ห้าร้อยทองประเทศไหนอ่ะก็เราจะไม่เอ่อพูดเยอะแล้วกันเพราะว่าเราจะเหมาหมดเลยนะทุกคนโอเคไหมเราเหมาหมดอยู่แล้วเพราะว่าแพ็คมาดริดอ่ะนานๆทีมันจะมาถ้าใครทันพวกเปสช่วงที่เอ้ยช่วงแบบว่าช่วงก่อนๆนะทุกคนเปสตอนตอนเป็นเปสสองพันยี่สิบสามป่ะหรือยี่สิบสองอ่ะทุกวันจันทร์นะครับมันจะเป็นแพ็คเอ่อทีมชาติไม่ดิเป็นแพ็คสโมสรนะครับเช่นอ่าแมนยูอาทิตย์หน้าก็แมนซีอาทิตย์ต่อไปก็มาดริดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าใครทันก็คอมเมนต์บอกได้นะเพราะว่า ช่วงนั้นน่าจะ peak พอสมควรเลยนะ เพราะว่าการ์ดแต่ละโอ้โหแต่ละอย่างมานี่คือแบบเอาเรื่องเลยนะทุกคน แต่ว่าเราจะลุ้นหน่อยไหมเออเอ็มบัปเป้ออกแล้วกูไม่ได้ลุ้นแล้วเนี่ยคือจริงๆอ่ะผมอยากได้แค่เอ็มบัปเป้เว้ยแต่คือที่เนี้ยมันเหลือแปดร้อยทองพอดีในเมื่ออ่ะถ้าสมมติมันมามาดริดขนาดนี้ก็เลยลองเหมาดูดีกว่าเผื่อมันแบบจะได้คุ้มอะไรอย่างงี้เออลองดูเดี๋ยวดู stat กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราเหมาเลยนะทุกคนอีกห้าตัวปะก็เดี๋ยวเราอัพให้ดูแบบเวลตันแล้วก็ลงโค้ดของอินซากิด้วยนะว่าจะดูว่าเวลมันเท่าไหร่นะแต่จริงๆผมดูมาแล้วเอ็มบัปเป้น่าจะตันร้อยหนึ่งนะทุกคนซึ่งเขาบอกว่าร่างเนี่ยจบสกอร์ดีแล้วก็เออสามารถใส่ skill เพิ่มได้มันก็ดีมันน่าจะดีกว่าร่างอื่นอยู่นิดนึงนิดเดียวนะแต่ผมไม่รู้เรื่อง เอ ไอ นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันเพราะคลิปหน้าเป็น อี พี ที่สี่เนาะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับเราจะปิด อี พี ที่สี่เนาะขออภัยนะพี่ต้องปิดไวแต่ว่าวันนี้วันจันทร์เดี๋ยวพี่อัดแล้วเดี๋ยวพี่ลงหาวันลงให้แล้วก็เดี๋ยวพี่ไปขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับน้องๆ <laughs> ง่วงอะดิช่วงนี้นอนน้อยนะนอนคนเดียวนอนน้อยเนี่ยอุ้ยปีกออกโอ้ปัญญาอ่อน <laughs> คือเราที่กดข้ามนี่ไม่ใช่หรอกคือเราตั้งใจมาเหมามันไม่ต้องลุ้นอะไรหรอกเนาะเราก็พร่ำไปเรื่อยแพร่มไปเรื่อยแหละทุกคนมาเรามาดูกันหน่อยจริงๆมันเหลือตัวไหนวะยังไม่ออกเออจริงๆผมอยากให้กูตัวมานะทุกคนโกแต่มันไม่มาดิประเด็นก็เหลือตัวสุดท้ายที่ยังไม่ออกแหนพอกดข้ามมาตัวท้ายไม่ค่อยยักจะออกปกตินะผมเห็น <laughs> แม่งไม่กดข้ามเนี่ยลุ้นเนี่ยตัวท้ายออกอย่างเดียวเลยโอ้โห เอออาเซนซิโอใช่ใช่หรออาเซนซิโอเอ้ยอาเซนซิโอมันชื่อมันเหมือนไอ้นี่เลยวะเอาแล้วมาดริดกูไปไหนเนี่ยเอาหายเลยเหรอเอาพอเปิดเสร็จหายเลยแล้วกูจะเอาอะไรทำปกอะน้อง โอ้ไม่เป็นไรนะทุกคนโอ้โหแล้วเราก็ไม่ได้ cap ไว้ด้วยเอเราก็เนาะก็เดี๋ยวเราลากเข้าทีมก่อนละกันเนาะทุกคนโอเคไปจังหวะนี้โอ้โหเอาเรื่องว่ะเสริมทีเสริมใหญ่เลยว่ะเดี๋ยวเราลากเข้าทีมแล้วก็อ่าไปอัพให้เต็มแล้วเดี๋ยวเอามาลงทีมรีวิวค่าพลังให้ดูนะครับทั้งแพ็คอินเตอร์เอ้ยไม่ดิแพ็คอินเตอร์มิลานเอาไว้คลิปหน้าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมรีวิวอ่าแพ็คไอ้มาดริดก่อนละกันอัพเวลตันแต่เพราะว่าอินเตอร์มิลานเดี๋ยวเอาไปทำคลิปหน้าดีกว่าเนาะทุกคนโอเคไหมคลิปจะได้แบบดูยาวๆแล้วก็แบบดูว่าไส้ในเป็นยังไงแต่บางคนอาจจะซื้อแล้วก็ผมอาจจะมารีวิวช้าให้เพราะแพ็คแม่งก็ใกล้ออกแล้วนะแต่ว่าผมอาจจะมารีวิวช้าเพราะว่าเอ่ออยากลองดูโค้ชอินซากี้ไงผมไม่เคยเล่นไงไม่ว่าจะซื้อขายผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไอ้ฟูไอ้อินเตอร์อยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยซื้อแพ็คกันไม่รู้ทำไมเพราะมันขายได้น้อยด้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปจัดลงทีมมันก่อนนะเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยละกันโอเคครับผมตอนนี้เราก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มาดูตัวแรกกันดีกว่าเป็นลูนินนะครับโกของเรอัลมาดริดนะครับน่าจะเป็นเอ่อตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าเพราะกูตัวผมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนานๆทีจะลงหรือเปล่าแพ็คแล้วก็แพ็คก็ไม่มาให้ด้วยกูตัวเนี่ยก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับอายุยี่สิบห้าเด้อถนัดเท้าขวามาในสไตล์ attacking goalkeeper นะครับก็ อ่า stat นะครับ goal reflex นะครับก็เก้าสิบสองนะครับส่วนไอ้ไอ้เนี่ยเก้าสิบเก้าสิบ แปดหก แปดเอ็ด เก้าสอง แปดแปดนะครับประมาณนี้แล้วก็มีจัมป์แปดสิบแปดนะ skill ที่ให้มาก็มีเซฟจุดโทษนะครับกับเซฟลูกสูงหรือเปล่า high high punt เนี่ยต่อไปนะครับก็เป็นประธานคิริอันเอบาเป้นะครับทุกคนมาในร่างเอ่อเอ่อร่างสไตล์อะไร <laughs> น่าจะตาย goal poacher นะครับสูงร้อยเจ็ดสิบแปดอายุ ยี่สิบหก ถนัดเท้าขวานะทุกคนก็หาช่องนะครับ เก้าสิบห้า dribbling เก้าสิบ จบสกอร์ เก้าสิบสาม นะครับทุกคน speed เก้าสิบสี่ เก้าสิบเก้า นะแล้วก็ balance เก้าสิบสอง skill ที่ให้มามี double touch ด้วยนะ ถือว่าโอเคนะทุกคนร่างนี้เอาไปอัพผีบอกน่าจะสุดพอสมควรเลย ต่อไปนะครับก็เป็นจูดเบลลิงแฮมนะทุกคนสูง ร้อยแปดสิบหก นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ถนัดเท้าขวานะมาในสไตล์ hole player นะอ่าเก้าสิบสี่ เก้าสิบ เก้าสิบสาม นะครับทุกคนอ่า dribbling ball control แล้วก็ tight possession นะครับส่วน speed เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบสามก็โอเค stamina แปดสิบเก้าได้อยู่แล้วก็มี skill first touch ด้วยเอ้ย first touch เลย double touch นะทุกคนเอาเรื่องนะมี fighting spirit มี one touch pass ด้วยนะทุกคนต่อไปนะครับเป็นอีดิทมิลินเตา <laughs> อีเดอร์มิลินเตานะครับทุกคนสูงร้อยแปดสิบหกอายุ ยี่สิบหก นะครับทุกคนอ่าถนัดขาขวามาในสไตล์บิวอัพนะทุกคนเอาไปเล่นฝั่งขวาได้นะตัวเนี้ยก็ค่าพลังเกมรับนะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบสอง นะส่วน speed แปดสิบหกเลยนะตัวเนี้ยแล้วก็ค่ากระโดด เก้าสิบหก เลยนะทุกคนเอาเรื่องเลยนะ skill ที่ให้มาก็เยอะพอสมควรเลยนะดูดิประมาณนี้เลยนะต่อไปนะครับเป็นดานี่เซบายอนนะครับทุกคนตัวนี้จากอาร์เซนอลเนาะก็สูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุ ยี่สิบแปดถนัดเท้าขวานะทุกคนมาในสไตล์ orchestrator นะครับ dribbling tight possession แล้วก็ low pass นะครับก็ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะทุกคนส่วนอ่าอย่างอื่นน่าจะไปทางแนวสมดุลนะแล้วก็มี double touch ให้ด้วยอุ้ยตัวตัวรู้สึกว่าตัวมาดริดน่าจะมี double touch แบบเกือบทุกตัวเลยแล้วก็ต่อไปนะเป็นอ่าคาวาเวนก้านะครับไปคามาวิงก้านะครับทุกคนสูง ร้อยแปดสิบห้า อายุ ยี่สิบสอง นะถนัดเท้าซ้ายนะมาในสไตล์ box to box สามารถเล่น แอล บี ได้นะทุกคน ball control เก้าสิบ นะครับ low pass แล้วก็อ่า loaded pass ก็คือบอลโยนแล้วก็บอลสั้น เก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด นะทุกคนส่วน speed ตัวนี้ถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับกองกลางเพราะว่าเกือบ เก้าสิบ เลยนะ แล้วก็มี stamina เก้าสิบเอ็ด นะครับมี double touch อีกแล้ว ซึ่งผมใส่โค้ดเป็นอิซากิเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ตันมีตันร้อยสองเอ้ยสามตัวมาสามตัวต่อไปนะครับเป็นกองหลังนะก็คือลาอุนอาเซนซิโอสูง ร้อยแปดสิบสี่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ถนัดเท้าขวามาในสไตล์บิวอัพนะทุกคน ค่าพลังเกมรับก็ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็โอเค แต่ว่า skill ตัวนี้เหมือนจะน้อยไปนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าผมรู้สึกว่าอาจจะเอามาเล่นหลังได้นะ อาจจะนะ <laughs> ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเมนดี้นะ สูง ร้อยเจ็ดสิบแปด อายุ ยี่สิบเก้า ถนัดเท้าซ้ายมาในสไตล์ Defensive Fullback นะครับทุกคนตัวนี้ก็ค่าพลังจะไปทางแนวสมดุล แต่ว่า speed เยอะมากเลยนะ เก้าสิบแปด แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ speed ต้น เก้าสิบสอง นะ stamina เก้าสิบหก คือตัวเดียวอ่ะครบจบทั้งเกมมีค่าพลังเกมรับให้ด้วยนะไม่ต้องห่วงเลยทุกคนเห็นปะมีบล็อกแล้วก็มี Fighting Spirit นะครับเล่นดีแม้ทีมโดนนำนะ ซึ่งมันจะบังเอิญไปไหมกับการที่เรามีเรอัลมาดริดถึง สอง ตัวในทีม <laughs> แล้วก็ถ้าเอามายืนจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราลองจัดนะทุกคน สมมุติว่าอ่าสมมติมิลินเตายืนนี่ใช่ไหมอ่ะประมาณนี้คีเลียนเอ็มบัปเป้อ่ะโกอ่ะมานี้อุ้ยแปลกนะ มันเหมือนจะเข้าทางไงเอ้ยเอโต้เคยอยู่มาดริดเนี่ยเออทำเป็นเล่นไป อ่ะจัดไปพี่ชายในเจลอุ้ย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 เจ็ดอ่ะกลายเป็น full มาดริดได้เฉยเลยจากแปดตัวนะเพราะว่าเรามีอยู่แล้วอีกสองตัวแล้วก็โรนลโดก็เคยอยู่มาดริดนะเออน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มารีวิวค่าพลังนะก็จะเป็นเอบัปเป้อาจูดเบลลิงแฮมและก็อ่าใครวะเนี่ยคามาเวนก้านะครับที่ตันเท่าไหร่วะตันหนึ่งร้อยนะร้อยขึ้นอะไรทุกคนเห็นปะนี่จะประมาณนี้แล้วซึ่งซึ่ง stat อะก็โอเคนะผมมองว่าไม่ได้แย่กับตัวละหนึ่งร้อยทองอะสามารถเหมาได้นะผมบอกเลยว่า rare นะร่างพวกเนี้ยเดี๋ยวอนาคตผมว่าน่าจะ rare เพราะนานๆทีไอ้ club selection มันจะมา selection อะไรสักอย่างเออ club team มันจะมาลองจัดกันได้นะแปดร้อยทองนะทุกคนก็คลิปหน้านะเป็นปิด อี พี นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามฝากติดตามผลงานให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่รีบตัดคลิปแล้วเดี๋ยวพี่หาอ่าเวลาลงนะเพราะสงกรานต์นี้พี่ก็น่าจะไปเที่ยวเหมือนกันก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับเออบอกไว้เลยคลิปนี้นะทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้มีความสุขนะครับเล่นน้ำเล่นดีๆนะสาดน้ำเด้อไม่ใช่สาดกระสุนนะอีหาย <laughs> ใจเย็นกันเด้อเล่นให้สนุกนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครมีแฟนนะครับเล่นอย่าลืมดูแฟนตัวเองด้วยนะครับแล้วแฟนเราก็อย่าไปเล่นนะครับทุกคนไม่ดิแฟนเราก็อย่าไปแบบอย่าไปเอ่อทำให้เราไม่สบายใจอะไรอย่างนี้แล้วก็ลองคุยกันนะอุ้ยมาเวดราม่าก็เล่นให้สนุกครับมาหนึ่งปีมีครั้งเดียวแต่ว่า <laughs> ไม่ได้ครั้งเดียวดิหนึ่งปีแม่งมีหลายวันเพราะเดี๋ยววันไหลอีกเออเจอกันพัทยาเจอกันเคหะอะไรเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ อี พี หน้าเป็น อี พี ปิดแล้วนะเออเดี๋ยวหลังสงกรานต์พี่กลับมาให้ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับรักนะจุ๊บๆมั่ว